ก็ไปนะแต่แต่ลุงจ๋าออสก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะนะคะคุณ เอฟ ซี ลุงจ๋านะคะน่ารักนะคะ หัวเราะใส่ลุงจ๋าออสนะคะ หัวหน้าสวยวันนั้นเอานะคะเด้งแล้วนะคะขึ้นอีกช่องหนึ่งนะคะ หัวเราะนะคะ เอ็ดย่าไปในเมืองมานะคะ กินน้ำก่อนนะคะ ไปธุระไปซื้อของนะคะเนาะ อืมนะคะ ค่ะเรื่องที่ค่ะน่าภูมิใจที่สุดค่ะใช่นะคะเรื่องบ้านหนูนี่แหละนะคะหนูนะคะคือความภูมิใจของนะคะพ่อแม่ด้วยนะคะ ของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้หนูนะคะลูกสาวนะคะ ได้อันนี้อีกแล้วนะคะเขาเรียกว่า ค่ะ ลูกสาวของเรานะคะ เขาดังใหญ่แล้วนะแต่เขาอาจจะรู้ตัวไหมว่าตัวเองดังขนาดไหนนะคะไปที่ไหนมีแต่ป้ายหนูนะคะเห็นไหม <laughs> ยากขึ้นอีกอันเนื้อหัวเราะลุงจ๋านะคะ เอาหน้าโปรไฟล์นะคะลุงจ๋านะคะบอกว่าอัน หัวหน้าสวยนะคะอดถ่ายรูปกับหัวหน้าไม่ได้นะคะชอบแย่นะคะน่ารักลุงจ๋าออสนะเป็นครอบครัวที่น่ารักทุกคนเลยอ่ะคุณ เอฟ ซี น่ารักนะคะ น่ารักทั้งทั้งหมดเลยนะคะป้าป้าก็น่ารักนะคะลุงจ่าออสก็เป็นแฟนของป้าฝนนะคะ ลูกหลานนะคะเนาะลูกหลานนะคะทั้งหมดเลยนะคะคุณ เอฟ ซี น่ารักกันทุกคนนะคะ ก็มีฝาแฝดนะแต่ละคนหน้าตาจะคล้ายๆกันนะคะย่านีมีลูกนะคะเขาเรียกว่าย่านีมีมีพี่มีน้องเหลือตั้งหลายคนเลยนะตั้ง ตั้งหกคนหรือว่าแปดคนนะคะ ย่านีนะคะคุณ เอฟ ซี เป็นเขาเรียกว่าย่านีนะคะ อะไรนะ ยุ้ยญาติเยอะแต่ย่านีญาติหลายเด้อค่ะคุณ เอฟ ซี ย่านีญาติหลายนะคะ นี่แหละ โอ้ก็คือหลายก็จะหาวอยู่นะคะจะอวดนะคะมีวันหนึ่งนั่งหลับนะคะเนาะวันนี้เอ็ดย่ายังไม่กินยาแก้ปวดฟันเลยนะคะเอ็ดย่าไปในเมืองมานะคะ นอนดึกอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี มันอดไม่ได้เนาะมันมันไม่รู้นะมันตื่นเต้นอะนะคะก็แปลกนะขนาดเราอยู่ด้วยเราก็ตื่นเต้นนะคะคุณ เอฟ ซี เรามาอยู่ที่บ้านเราก็ยังตื่นเอ็ดย่าก็ยังตื่นเต้นนะคะ เขาเป็นอะไรนะคะ ลูกสาวคนนี้นะคะเขาเป็นแรงดึงดูดหรืออะไรนะคะ แอดย่านะคะลงคลิปร้องเพลงหนูอีกนะคะเขามีแรงดึงดูดเขามีจุดดึงดูดเนาะโอ้ยแอดย่าคันนะคะผมหรือว่าอะไรนี่แหละมาแย่นะคะ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ นะคะเขาเรียกว่าน่ารักเนาะน่ารักจริงๆอะค่ะคุณ เอฟ ซี เหมือนกับแอดย่าไปเจอแม่เจ้าของนะที่เขางานวันนั้นงานที่สระบุรีอะค่ะ แม่เขาอู้นะคะนั่งดูหนูนะ นั่งนะคะแอดย่าก็มองหน้าแม่นะแม่นั่งดูหนูแม่ก็ยิ้มนะคะคุณ เอฟ ซี แล้วเขาไม่ไม่ไม่เนี่ยเห็นไหมเจ้าภาพที่แท้จริงอ่ะเขาไม่ต้องว่าน้องต้องไปทักน้องต้องไปไหว้อ่ะเห็นไหมนี่แหละ ตัวอย่างเจ้าภาพที่แท้จริงเจ้าภาพที่ดีอะค่ะคุณ เอฟ ซี เจ้าภาพที่ดีนะเขาไม่แอดย่าว่าเออไปถ่ายรูปอะตอนที่น้องกำลังรอถ่ายรูปคุณนะคุณลูกถ้าจะแบบอืมแม่แม่แม่น่าจะไม่ได้เข้าคิวนะคะก็เลยเอาน้องไปถ่ายรูปกับแม่นะคะ หลายคนที่นั่นก็เลยไม่รู้อะเนาะคนที่มารอถ่ายรูปนะคะบางทีไม่ได้ประกาศไม่ได้บอกอะมันอยู่เนาะข้างบนเวทีเขาก็ยังมีการแสดงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะทีนี้ก็เลยแบบนะคะก็เลยน้องไปถ่ายรูปนะคะแม้แต่คนข้างกายแอดย่าเขายังไม่รู้นะว่าเจ้าภาพเอาน้องไปถ่ายรูปกับใครจริงๆแล้วไปถ่ายรูปกับคุณแม่เขานะคะ ที่ที่โน่นนะคะที่สระบุรีนะคะที่เจ้าของร้านอาหารนะคะคุณ เอฟ ซี ลองคิดดูสิคะ มันเนาะเขาเรียกว่า มันไม่ธรรมดานะคะ <laughs> หัวเราะนะคะหัวเราะที่หนูบอกว่าอันติดสินบนนะคะให้หนูให้สองร้อยหนูจะไปปาโป่งนะคะวันนั้นนะเขาเอาเงินใส่อันกระเป๋านะคะของป้าแจงนะคะสองรอบนะคะ <laughs> แอบไปปาโป่งนะคะน่ารักนะไอ้ย่าถ่ายอยู่นะตอนนั้นนะคะ <laughs> หนูให้สองร้อย <laughs> ยังไม่ยอมกลับหนูจะให้สองร้อยนะคะ <laughs> ติดสินบนนะคะ ไหนอันนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะหานี่ก่อนนะคะ <laughs> น่ารักมากนะคะ <laughs> เขาทำอะไรตามธรรมชาติแหละแต่มันน่ารักเนาะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมดอะค่ะ น่ารักมาก อันนี้อาจารย์กินเย็นตาโฟนะคะกินเย็นตาโฟที่ในบิ๊กซีนะคะ ง่วงไงได้กลิ่นบุหรี่หรือเปล่าวะ แต่อากาศร้อนมากนะคะร้อนอบอ้าวนะคะ มีคนบอกว่าหนูไม่ค่อยสบายนะคะมีคนบอกว่าหนูไม่ค่อยสบายใช่ไหม นะคะ ใช่ค่ะคุณจำเนียนค่ะ โลยค่ะ รายการนะคะคุณฟ้าใส ก็พูดใช่ไหม <laughs> ค่ะค่ะค่ะคุณสุรชัยค่ะเป็นความสุขของคนเราครับแอดย่าใช่ค่ะใช่นะคะ แอดย่าอันเห็นนะด้วยซ้ำนะคะแอดย่าไม่ได้ถ่ายเอาคอนเทนต์ลูกนะคะแอดย่าแอดย่าอันกลัวเป็นประเด็นกลัวย่านีว่านะคะจริงๆแล้วแอดย่าเห็นนะคะแอดย่านะคะถ่ายอยู่นั่นนะคะ <laughs> ใช่ค่ะแอดย่าถ่ายหนูอยู่นะคะตอนที่หนูแอบเอากระเป๋านะเอาตังใส่กระเป๋านะคะ กล้องแอดย่าก็อยู่นั่นแล้วนะคะวันเดียวที่วันที่อัน ตาลุงพลเมานั่นนะคะวันเดียวกันแล้วก็วันที่คุณนะคะหลอยหลาบมานี่แหละมาติดต่อนะคะที่มาคุยกับคุณนิวนี่แหละนะคะ วันเดียวกันนะคะ เอาอีกแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ค่ะโอ้ยตลอดเลยนะ เวลาขึ้นไลฟ์ก็จะหาวนะคะค่ะคุณนะคะคุณสันตอนคนทำข่าวน้องเยอะมากตามช่อง YouTube ใช่ค่ะคุณคมสัน เยอะนะคะ และ เอฟ ซี น้องน่ารักเนาะช่วยดูคลิปช่วยเนี่ยค่ะช่วยดูคลิปดูโฆษณากดติดตามอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอฟ ซี น้องเป็นคนน่ารักมากนะคะนี่แหละทุกคนถึงอยากนะคะทำข่าวนะคะ คนไหนทำข่าวก็จะมีนะคะมีช่องมีคนติดตามมีเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางนะคะต่อต่อนะบ้านฟ้านะคะก็จะเป็นนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของลูกเยอะเลยนะคะ แม้แต่นะคะท่านเลวัตเนาะยังยังพูดถึงลูกนะคะ ก็จริงๆคนที่เป็น เอฟ ซี เนาะถ้าเป็น เอฟ ซี นะคะก็พูดได้แล้วก็ยิ่งไปเห็นไปติดตามนะคะมันพูดได้หลายลื่นมากเพราะว่าเราออกจากหัวใจนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดย่าก็ไปหาลูกอีกนะคะ แอดย่าไปแล้วย่ามีความสุขนะคะ ลูกก็เลยนะคะลูกก็เลยให้แอดย่าไปนะคะ <laughs> แอดย่าก็ไปก็จะไปไวนะคะก็จะไปหาลูกนะคะแล้วก็ ไปถึงที่ไวมากก็เพราะว่าคนข้างกายแอดย่าเขาขับรถนะคะให้ไปนะคะ ก็ ถือว่า โอเคนะคะ ถ้าไม่มีคนขับรถแอดย่าก็โอไม่กล้าที่จะไปนะคะค่ะคุณกฤษดานะคะค่ะสวัสดีเจ้านะคะเพิ่งกลับจากในเมืองมานะคะแอดย่าเพิ่งกลับจากในเมืองมานะคะ <laughs> ไปที่ไหนก็เจอแต่ เอฟ ซี น้องนะคะน่ารักมากเลยนะคะนี่ เอฟ ซี ถ้าเห็นหน้าก็จะจำกันได้แล้วนะคะเขาซื้อข้าวมาฝากแอดย่านะคะวันนั้นนะคะที่ที่ที่โน่นนะคะเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี น่ารักนะคะใช่ค่ะวันนี้ค่ะตาลุงเมาเห็นค่ะแอดย่าถ่ายรูปกับน้องเลยใช่ค่ะค่ะใช่นะคะแอดย่าจริงๆแล้วแอดย่ายืนดูอยู่นะคะแอดย่ายังไม่คิดว่าเออแอดย่าจะยังไม่เข้าไปถ่ายแต่ค่ะค่ะไปดูน้องเปล่าครับนะคุณกฤษดานะคะเออคุณกฤษณาสงสัยลืมเหมือนเรานี่แหละเมื่อกี้แอดย่าก็ก็ก็แย่นะคะคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะคุณกฤษคุณกฤษณานะคะแอดย่าอยู่เชียงรายนะคะไปหาน้องที่กาญจนบุรีไปกลับ สองพัน โลนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะบางที เอฟ ซี ก็ยืมขนาดแอดย่ายังลืมนะแอดย่าก็ชอบแหย่ เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี ลืมนะคะจริงๆขนาดตัวแอดย่ายังลืมนะคะโอ้ยนะคะง่วงนะคะ <laughs> แอดย่ายังลืมนะคะ <laughs> สงสัยคิดว่าย่าอยู่ที่นู่นเหรอคะแอดย่าอยู่เชียงรายนะคะเชียงรายกับการนะคะไปกลับ สองพัน โลนะคะคุณ เอฟ ซี ขานะคะ <laughs> ค่ะวันวันดูแต่คลิปน้องแหละค่ะย่าคุณสุรชัยใช่ค่ะ <laughs> เรามีความสุขเนาะ <laughs> มีความสุขนะคะมากๆนะคะดูแล้วก็ดูอีก <laughs> วันนี้น้องประสบผลสำเร็จนะคะน้องค่ะทุกอย่างเนาะเขาเรียกว่ามีนะคะได้ครบทุกอย่างนะคะที่อาย่าอยากเห็นอาย่าอยากเห็นน้องนะคะอยากเห็นน้องได้อันนี้อีกนะคะอยากได้ให้น้องได้รถนะคะคุณ เอฟ ซี อยากให้น้องมีรถตู้ของตัวเองนะคะค่ะ งานน้องเยอะมากนะคะ งานวันยี่สิบสี่วันนี้เป็นงานทอดผ้าป่านะคะ อย่าลืมเด้อพ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อย่าลืมเด้อจ้ะ ไปเป็นกำลังใจน้องเยอะๆนะคะ คุณ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทักทายจ้า วันนี้ฝนตกหรือเปล่า ที่ไหนคะ เชียงรายหรือว่าที่งานน้องคะ คุณกิตสนา <laughs> ถามที่ไหนเอ่ยนะคะ ที่เชียงรายหรือว่าที่งานน้องต้นข้าวคะ บ้านแอดย่าวันนี้ไม่ตก เมื่อเช้าตกนะคะ ร้อนนะคะ ตอนนี้ร้อนมากนะคะ อืม ตอนนี้ร้อนนะคะ เหมือนจะปวดฟันอีกแล้วนะ มันถ้าจะอันเป็นรากเนาะ มันไม่ทุกครั้งมันแก้อักเสบไวอยู่นะ ค่ะ คุณคมสันค่ะ วันนี้นะคะดนตรีสดวังวงคารามายแน่นอนใช่ค่ะ ถ้าเล่นในนั่นเป็นวงคารามายค่ะ ถ้าเล่นในการนะคะ อืม ค่ะ ในงานน้องครับ อ๋อ นะคะ ใครอยู่แถวโน้นนะคะ ใครอยู่แถวโน้นนะคะ เดี๋ยวเรารอดูเนาะ รอดูทางไลฟ์สดค่ะ คุณกฤษณานะคะ ตอนนี้แอดย่าไม่รู้นะคะ ย่าอยู่เชียงรายค่ะ ในงานน้องใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูข่าววงในก่อนนะคะ <laughs> หาวนะคะ เดี๋ยวต้องดูข่าววงในว่าทางโน้นมีฝนไหมนะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะ <laughs> ง่วงนอนไหมนะคะ เดี๋ยวแอดย่านะคะ อุทัยธานีก็ฝนตก อ๋อ คุณกฤษณาเป็นคนอุทัยธานี อืม ค่ะ ใช่ไหม ขอที่น้องฝนอย่าตกเด้อจ้ะ แต่เขามีร่มไม่มีปัญหานะคะ นอกจากที่งานวันนั้นนั่นแหละที่ไม่มีร่มนะคะ อืม เดี๋ยวแอดย่าขอลงไลฟ์ก่อนเด้อง่วงนอนจริงๆไปหากินยาก่อนนะคะ